พาไปที่พัทยาครับคุณผู้ชมโอ้โหเดี๋ยวนี้คนร้ายเนี่ยนะฮะกลางวันแสกๆก็ไม่เว้นนะครับขี่มอเตอร์ไซค์ประกบกระชากสร้อย อยากจะเตือนภัยกันคลิปนี้เนี่ยนะฮะเห็นได้ชัดคนร้ายมาแล้วคุณผู้ชม เจ้าของบ้านเนี่ยจะเข้าบ้านอยู่แล้วนะเนี่ยโอ้โห
เฮ้ย
กะจะเอาเลยอะนะฮะแต่ไม่ได้ไปนะเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเบี่ยงหลบใช่ไหมเบี่ยงจนรถล้มแล้วก็แล้วก็ลงมายืนรออยู่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ โอ้เรียกว่ามีคนมาช่วยนะ
เออเขาบอกโหตกใจมากจู่ๆเนี่ยกำลังจะเลี้ยวเข้าบ้านอย่างนี้บ้านเขานะนี่หน้าบ้านเขาแล้วนะฮะคนร้ายมาจากไหนไม่รู้มาถึงในหมู่บ้านแล้วก็มากลางวันด้วย
ค่ะ เออ ค่ะ
นะฮะ
คุณผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางสาวไลออนคำเรืองนะคะเป็นเจ้าของเอ่อขออภัยค่ะเจ้าของบ้านที่ที่จับภาพได้เนี่ยชื่อว่าคุณคุณไลออนนะเอ่อเธอบอกว่าที่บ้านเธอมีกล้องวงจรปิดก็เลยก็เลยแชร์คลิปเนี้ย
อืม ครับ
เป็นอุทาหรณ์
โอ
ในหมู่บ้านเพื่อให้เตือนภัยว่าอันตรายอ่ะมันมีตลอดเวลาเลยนะแม้ว่าจะอยู่หน้าบ้านตัวเองก็ตาม
้ ใช่ โอ้ ครับผมนะฮะขณะที่กรรมการชุมชนบอกเลยนะครับบอกว่าโอ้โห
โอ้ค่ะ
ช่วงนี้คนตกงานเยอะ ให้ระมัดระวังกันหน่อยนะครับเตือนภัยคนที่อยู่หมู่บ้านอย่าคิดว่าโอ้ยนี่เข้ามาในหมู่บ้านแล้วจะปลอดภัยเขาอาจจะจ้องตามเรามาตั้งแต่ด้านนอกแล้วก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
อยากฝากเตือนอะไรบ้างครับพูดถึง
ก็อยากเตือนนะครับ อยากเตือนหลาย ๆ หลาย ๆ เรื่อง เพราะว่ามันเตือนพี่น้องเราให้ให้ระวังครับช่วงนี้คนตกงานเยอะ
อืม อืม
แล้วก็มิจฉาชีพก็เยอะ ก็ต้องระวังระวังนะครับ
อืม
safety หน่อย
อืมเบื้องต้นผู้เสียหายนี่เขาได้แจ้งความครับ
ยังครับยังไม่แจ้ง
ยังไม่ได้แจ้งครับอ๋อแต่เราเอาไปลงเพื่อเตือนภัยว่าให้ระวังคน
ครับ ครับ
อ๋อครับผม
เออนะคือผู้เสียหายยังไม่ได้ไปแจ้งความหรอกเพราะว่าก็สร้อยก็ไม่ได้ไม่ได้หายเออแต่ก็อยากจะเตือนภัยให้ระวังกัน
เออต้อง ค่ะ ไม่หายค่ะ ก็เลยส่งในกลุ่มไลน์หมู่บ้านเลยนะคะให้รู้ว่าอันตรายมันใกล้ตัวจริงๆนะคะ
เออ ครับ